นะครับ จุดที่ยืนนี้ก็คือมุม ด้านในสุดนะครับ ฝั่งยูคาถนนยูคานะครับ อันนี้คือน้ำในลำเหมืองนะครับ แล้วก็มีผักตบชวานะครับ แพร่กระจายอยู่นะครับ ส่วนด้านในคือ3งานนะครับ มีต้นมันแดง ต้นประดู่นะครับ นี่นะครับ กล้วยหินนะครับ3ต้นนะครับ นี่นะครับ กล้วยหินกับมันแดงนะครับ อยู่คู่กันนะครับ ส่วนอันนี้คือ คันล้อมนะครับ พวกสะเดานี่นะครับ นี่นะครับ คันล้อม สะเดา นี่นะครับ สะเดา แล้วก็อันนี้คือ แคนานะครับ นี่ประดู่นะครับ นี่นะครับ แคนา นี่นะครับ ไม่ได้สาง กิ่งนี่สะเดานะครับ ที่ คันล้อมนะครับ นี่นะครับ ส่วนนี้คือด้านที่ปลูก แฝกนะครับ